รายการ Hot Topic วันนี้พูดคุยกับอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์นะครับจากคณะนิติราษฎร์พูดถึงเจตนาที่แท้จริงในการเคลื่อนไหวของคณะนิติราษฎร์ในการที่จะให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง รวมทั้งการลบล้างผลพวงการทำรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สี่เก้า นะครับอาจารย์มีความเห็นอย่างไรมีข้อวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์เยอะมากนะฮะในขณะนี้อาจารย์บวรศักดิ์เองก็เขียนมีข้อความไว้เหมือนกันพูดทำนองว่าอาจารย์นั้นเป็นคนทรยศและเนรคุณต่อผู้ที่ให้ทุน ของอาจารย์ก็คือทุนมหิดล
ทุนอานันทมหิดล
ทุนอนันทมหิดล
ครับ
รู้สึกอย่างไรกับกับคำพูดแบบนี้ครับ
เออคือเวลาที่มีคนพูดอะไรเนี่ยนะฮะใส่ความกล่าวหาเนี่ยแล้วมันไม่จริงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าเราไปหวั่นไหวนะฮะกับเรื่องแบบนั้นเนี่ยชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ
อืม
ผมเรียนว่าผมผมรู้ว่าผมเป็นคนยังไงผมบริสุทธิ์ใจยังไงนะครับในแง่ของการที่จะแสดงความคิดออกไปสู่สาธารณะแล้วผมผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ของผมนะฮะ
ครับ
ทุนอานันทมหิดลเนี่ยนะครับเป็นทุนที่ในหลวงเนี่ยก่อตั้งขึ้นนะฮะด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในเบื้องแรกนะฮะ
ครับ
แล้วต่อมาก็มีการรับบริจาคจากประชาชนทั่วไปนะฮะทุกวันนี้ก็มียอดเงินยอดเงินก็ก็สูงมากเลยนะฮะ ก็มีการส่งคนเนี่ยนะครับไปเรียนในสาขาต่างๆนะฮะทุนทุนนี้นี่นะครับมีข้อดีสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าไม่ได้เรียกร้องว่าจะต้องกลับมาทำอะไรนะครับให้กับระบบราชการหรืออะไรก็ตามนะก็จะอยู่เอกชนก็ได้นะฮะแต่ขอให้กลับมาทำอะไรที่เป็นคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองเป็นประโยชน์แก่ประชาชนนะฮะอันนี้ก็คือคือวัตถุประสงค์นะครับของของการตั้งทุนนี้ขึ้นมานะฮะ
ครับครับ
ผมคิดว่าตลอดระยะเวลาที่ผมได้รับทุนนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ไปไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยผมก็ได้พยายามตั้งใจเรียนศึกษาอย่างดีนะฮะผลการเรียนนะฮะที่ปรากฏในต่างประเทศเนี่ยก็ก็เป็นผมคิดว่าเป็นเครื่องประกันหรือเป็นเครื่องยืนยันว่าผมผมได้ปฏิบัติตัวเนี่ยนะครับได้สมกับที่ได้รับทุนอานันทมหิดลนะฮะทุนนี้กลับมาจากต่างประเทศแล้วนี่ผมก็ทำงานเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะฮะไม่ได้เคยสนใจตำแหน่งทางการเมืองนะฮะเพียงแต่ว่าวิชาที่ผมสอนนี่คือวิชากฎหมายมหาชนซึ่งมันเกี่ยวกับการจำกัดการควบคุมอำนาจของรัฐผมก็แสดงความเห็นผมไปทุกครั้งโดยความบริสุทธิ์ใจทั้งสิ้นโดยยึดถือเอาประโยชน์ของส่วนรวมประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนเนี่ยเป็นที่ตั้งนะฮะผมก็ยังไม่เข้าใจนะฮะว่าว่าอย่างไรเรียกว่าเรียกว่าเออเออเนรคุณหรือว่าทรยศ
ครับ อืมครับแต่
จะบอกว่าข้อเสนอที่ผมเสนอไปเนี่ย
ข้อเสนอ
มันกระทบกระเทือนกับสถาบันกษัตริย์
อืม และถูกมองว่าเป็นการลดทอนพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์
ถูกมองอนุสรณ์พระราชอำนาจอย่างที่ผมบอกไงฮะผมคิดว่าเวลาเราเวลาเราคิดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับในระบบกฎหมายเนี่ย
ครับ
ทุกคนมีจินตนาการ
ครับ
นะฮะเอ่อตอนนี้มันมีข้อกล่าวหาเหมือนกันว่าผมเนี่ยเป็นเป็นพวกล้มเจ้า
อืม
ซึ่งเป็นข้อหาที่ใครโดนเข้าไปก็หนักหน่วงนะฮะแล้วมันก็จะติดตัวหลายคนก็เข้าใจผิดหลายคนก็ไม่เคยฟังผมพูดนะฮะผมบอกอยู่เสมอว่า
ครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับประชาธิปไตยที่ที่ผมปรารถนาเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญในรัฐที่เป็นราชอาณาจักรซึ่งหมายถึงมีพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยทรงเป็นพระประมุข
ครับ
ผมก็ชัดเจนในประเด็นนี้มาโดยตลอดข้อเสนอทุกอย่างเนี่ยนะครับไปตรวจสอบได้วางอยู่บนพื้นฐานของหลักการแบบนี้ทั้งสิ้นเพียงแต่เมื่อผมเห็นว่ากฎเกณฑ์อันไหนนะครับมันเป็นกฎเกณฑ์ที่อาจจะไม่สอดรับกับระบอบประชาธิปไตยนี่นะฮะก็ต้องมาปรับเปลี่ยนแล้วผมก็แค่เสนอความเห็นของผมออกไปก็มาคุยกัน
ครับ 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 อาจารย์ครับแต่ว่าทำไมมาเสนอเอาตอนที่ประเทศเรากำลังจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งความแตกแยกสามัคคีเรารอให้มันสมานฉันท์ปรองดองกันได้ก่อนไหมแล้วค่อยมาเสนอประเด็นนี้เพราะว่าเป็นประเด็นที่จะเรียกว่าอ่อนไหวที่สุดสำหรับบ้านเมืองเราก็ว่าได้
คุณจอมฮะคุณจอมคิดว่าวันนี้ในสังคมไทยเนี่ยในสังคมทั่วๆไปเนี่ย เขาไม่พูดกันเรื่องพวกนี้เหรอครับ ในในหมู่ชาวบ้านในหมู่ราชการในหมู่พวกนี้เขาไม่พูดถึงปัญหาพวกนี้เหรอครับในในสังคมไทย
ครับ
เราทำไมไม่พูดกันตรงไปตรงมาทำไมทำไมไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันควรจะพูดบนพื้นที่สาธารณะด้วยด้วยไมตรีจิตด้วยฉันมิตร
อืม ครับ
นะฮะผมแค่แสดงความเห็นออกไปฮะเห็นว่าความเห็นผมไม่ถูกเนี่ยผิดหลักวิชานะครับไม่ถูกต้องเนี่ยก็โต้แย้งมาด้วยเหตุด้วยผล
อืม อืม
ผมก็ยินดีรับฟังฮะ
ครับ
ถ้าเหตุผลมีน้ำหนักพอผมก็พร้อมจะเปลี่ยนความเห็น
ครับ
ทำทำไมทำไมถึงต้องตำหนิแล้วทำไมถึงต้องประณามผมไม่เข้าใจ
แต่ว่า แต่ว่าเวลาคือหลายคนบอกว่าในเรื่องของเงื่อนของเวลามันอาจจะยังไม่เหมาะที่จะคุยประเด็นนี้แน่นอนเราอาจจะคุยประเด็นนี้กันอีกสักหลังจากนี้ไปสักสี่ปีสามปีก็ได้นี่ทำไมต้องต้องรีบตอนนี้
เราไม่ซุกปัญหาทุกอย่างไว้ใต้พรมเหรอครับคุณจอม
<laughs> ครับ
คือ ผมผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่า ผม ผมก็เฝ้ามองสังคมไทยนะ
ครับ
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเออผมว่าสังคมไทยเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
อืม
นะฮะเอ่อการฉุดรั้งนี่นะครับไอไอวงล้อของความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันทำได้ช่วงระยะหนึ่งนะฮะแล้วถ้าเกิดไม่ปรับนะฮะไอกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยผมกังวลว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงเนี่ยมันจะช้าเกินไป
อืม อืมครับครับ
และนี่ก็คือความรู้สึกหวังดีอย่างที่สุดของผมที่มีกับสังคมนี้
ครับ อืม ครับอาจารย์ถ้าเกิดว่าอาจารย์ยังคงเคลื่อนไหวรวมทั้งครกหนึ่งหนึ่งสองที่ว่าเนี่ยเคลื่อนไหวต่อไปแน่ๆเนี่ย นายทหารบางท่านนายพลบางท่านก็บอกว่าทหารต้องออกมาทำรัฐประหารแน่นอน อาจารย์จะต้องรับผิดชอบด้วยไหมครับถ้าหากไปต้องมีการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง
เออ มันใหญ่เกินกว่าผมจะรับผิดชอบมาแล้วผมคิดว่าผมจะต้องรับผิดชอบยังไงคือผมผมไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องรับผิดชอบ
ครับ
เออที่ผมแสดงออกไปเนี่ยคุณจอมว่ามันเป็นความเห็นมันเป็นเพียงข้อเสนอของอาจารย์กลุ่มเล็กเจ็ดคนครับ
อืม ครับ
เป็นอาจารย์กลุ่มเล็กเจ็ดคนที่ไม่มีพลังอำนาจใดๆทั้งสิ้นในทางการเมืองไม่มีอำนาจในทางเศรษฐกิจไม่มีอะไรเลยมีแต่ความบริสุทธิ์ใจที่เสนอออกไปฮะเสนอออกไปเพื่อให้สังคมนั้นเนี่ยนะครับได้ขบคิดได้ถกเถียงกันบนพื้นฐานของเหตุของผลถูกไหมฮะเออสังคมส่วนใหญ่เอายังไงเนี่ยนะครับเราก็ว่าไปตามนั้นครับ
อืม อืม ครับ
ไม่ได้บีบบังคับว่าต้องต้องมาเห็นด้วยกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าใครก็ตามที่จะอ้างเรื่องนี้เนี่ยนะครับเพื่อแทรกแซงเนี่ยผมคิดว่าหยุดเถอะ
อืม
ระบบของสังคมเนี่ยมันปรับตัวของมันไปเองนะประชาชนจะเรียนรู้ด้วยกันนะครับแล้วก็ช่วยกันช่วยกันพัฒนาสังคมเราต่อไป
ครับ อืม ครับครับ
บนพื้นฐานของของของสันติภาพ
ครับตอนนี้ฝ่ายฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายทางรัฐบาลก็มีการวิเคราะห์บอกว่าอาจจะมีกลุ่มบุคคลและจะมีทั้งในแง่ของนักการเมืองอาจจะมีในแง่ของกองทัพที่จะหยิบยกเอาประเด็นที่อาจารย์ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยนำไปสู่การการล้มรัฐบาล
เป็นแบบนั้น
นี่คือข้อกังวลของฝ่ายของฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายการเมือง อาจารย์จะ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 แสดงออกอย่างไร หรือจะอธิบายต่อฝ่ายการเมืองอย่างไร แล้วตอนนี้เนี่ยอาจารย์ได้รับการติดต่อหรือจากทางรัฐบาลไหมครับ นายกได้โทรมาคุยแล้วยังว่าขอร้องเถอะยุติเถอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ครับ
เออผมไม่เคยรับไม่เคยรับการติดต่อจากใครทั้งสิ้นครับ
แล้วถ้าเกิด ครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าประเด็นนี้จะนำไปสู่การที่ทำให้รัฐบาลนี้มีปัญหาเรื่องเสถียรภาพอาจารย์จะ
คือผมผมผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันเป็นเรื่องของครกหนึ่งหนึ่งสอง
จะจะมองอย่างไร อือฮึ
คือ คือกระบวนการเข้าชื่อเนี่ยมันมันเริ่มต้นแล้วแล้วมันเป็นสิทธิ์นะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยคนจะตัดสินใจมันคือรัฐสภา
ครับ
ถ้าพรรคการเมืองทุกพรรคบอกไม่แก้
อืม
มันก็แก้ไม่ได้ถูกไหมคือมันไม่ใช่ว่าคนเข้าชื่อกันแล้วมันจะแก้ได้เพียงแต่ว่าไอ้กระบวนการในการเข้าชื่อเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนเนี่ยฮะ
ครับ ครับ อือฮึ
ที่ที่จะที่จะเข้าชื่อกันถูกไหมแต่ว่าสุดท้ายก็ส่งไปที่สภาสภาก็ตัดสินใจ
อืม ครับ
คือ คือผมผมไม่เข้าใจสังคมนี้จริงๆนะว่า
ครับ
เป็นยังไงเหรอฮะคือคือไอ้การที่เขาใช้สิทธิ์โดยสุจริตของเขาในในระบบกฎหมายเนี่ย
อืม
มันมันจะต้องแบบบีบบังคับกันบอกว่าเฮ้ยคุณห้ามใช้สิทธิ์คุณต้องอยู่เฉยๆตกลงนี่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเรื่องที่เป็นเรื่องสาธารณะเนี่ย
ครับ อืม
คุณห้ามคนก็ไปมีส่วนร่วมเหรอฮะ
อืมครับ
ผมเนี่ยไม่เคยบอกเลยนะว่าทุกคนต้องมาเชื่อตามผม
อือฮึ
ทุกคนมีเสรีภาพนะทุกคนมีสิทธิ์จะคิดเพียงแต่ว่าคนที่โต้แย้งผมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
ไม่เห็นมีใครใช้เหตุผลโต้แย้งกับผมเลยฮะ
อืมครับมันสะท้อนอะไรครับสะท้อนว่าการแก้ปัญหาของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมาอยู่บนหลักของเหตุและผลมีแต่เรื่องของอารมณ์เป็นเป็นเป็นใหญ่
ผมก็ผมก็เริ่มรู้สึกแบบนั้นนะผมก็เริ่มรู้สึกแบบนั้นแต่ว่า
ครับ
ผมผมเรียนแบบนี้ว่าสังคมเนี่ยนะครับมันสามารถพัฒนาต่อไปได้เนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติฉันพี่ฉันน้องแม้จะมีความเห็นแตกต่างกันเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันต้องยอมรับฟังคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วต้องให้คนเนี่ยนะเขากล้าที่แสดงความคิดของเขาอย่างตรงไปตรงมาอย่างบริสุทธิ์ใจ
อืมครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ไปใส่ร้ายป้ายสีเขา
ในส่วน ครับ ทั้งนั้นแสดงว่าในส่วนของคณะนิติราษฎร์เองก็ยืนยันที่จะเคลื่อนไหวเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป
คือผมคิดว่าคุณจอมอย่าใช้ว่าเคลื่อนไหวดีกว่าครับเพราะว่า
เอ่อ เสนอ
ผมผมไม่ใช่เป็นคนซึ่งเป็นเป็นผู้นำม็อบ
ครับ
ผมผมบอกอยู่เสมอเนี่ยหลายครั้งเวลาที่เวลาที่มีมีคนมาฟังเนี่ยนะฮะเอ่อหลายคนก็บอกให้ผมเนี่ยเป็นแกนนำเป็นคนนำเนี่ยผมบอกว่าผมไม่เคยปรารถนาเลย
อือฮึ
ที่ผมเสนอเนี่ยคือเป็นแค่เสนอความคิดของนักวิชาการกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งออกไปเอง
ครับ อ่ะ ครับ
เพื่อให้คนในสังคมเนี่ยได้คิดนะฮะแล้วถ้ามันก็มีตอนนี้ก็มีกลุ่มอื่นเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาเขาก็มาโต้แย้งกันที่สุดเนี่ยสังคมก็สู้กันด้วยเหตุด้วยผลนะฮะแล้ว
ครับ อืม ครับ อืมครับ
สังคมเห็นด้วยความเห็นของใครมากกว่ามันก็เดินไปทิศทางแบบนั้นผมไม่ใช่ผู้นำม็อบแล้วผมจะไม่มีทางเป็นผู้นำเอ่อของม็อบอะนะฮะ
อืมครับ อ่าครับ ครับถ้าถ้ามีการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็มีสสรอาจารย์จะสมัครเป็นสสรไหมครับ
ไม่สมัครครับ
แล้วแนวคิดข้อเสนอของอาจารย์จะได้รับการสู่สู่ทางปฏิบัติได้อย่างไร
ก็เมื่อเสนอสู่พับลิกเนี่ยคนก็ฟังนะฮะคนที่เขาเห็นด้วยอาจจะเขาอาจจะไปอาจอาจจะไปอาจจะไปผลักก็ได้
อ๋อครับ อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
คือจริงๆคำถามเรื่องนี้เนี่ยนะก็มีคนถามผมบอกว่าให้มีคนบอกผมผมปฏิเสธไม่ไปเป็นสสรผมก็บอกว่า
อืม
มันจะให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไปไหม
ครับ
เขายังไม่ได้อะไรเลยถูกไหมฮะแต่ถ้ามีคนถามผมเนี่ยนะฮะในสถานการณ์วันนี้นะฮะเมื่อเมื่อเราเสนอประเด็นนี้ออกไปแล้วเราก็เห็นแล้วว่ามันไปแตะกระทบกับกลุ่มต่างๆในสังคมมากมายนะฮะ
อืม
แล้วเราดูแล้วเนี่ยมันมันก็ไม่ง่ายหรอก
ครับ
ผมเข้าไปเองเนี่ยผมว่าหลายคนก็อาจจะกลัวอีกถูกไหมฮะเพราะนั้นดีที่สุดก็คือผมไม่เป็น
อืม ครับ อืม
แล้วพูดง่ายๆก็คือว่า ชีวิตผมผมบอกแล้วผมไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรผมก็เป็นอย่างที่ผมเป็นอยู่ก็พอใจแล้ว
อืม ครับครับ
นะครับ
ก็ให้กำลังใจนะครับในการต่อสู้เพื่อหลักการของอาจารย์ต่อไปนะครับขอบพระคุณมากอาจารย์ที่มาร่วมรายการวันนี้นะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับ สวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ